โอไฮยอนนะคะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Anime Vanguards นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลย ใน อี พี ที่แล้วนะคะเขาก็ได้ evo โกโจแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ที่เขา evo แล้วก็รีวิวตัวละครโกโจไป ในสองคลิปนี้นะคะก็จะมาสุ่ม buff แล้วก็ปั้นตัวละครของเรานะคะ ทุกคนที่เขาบอกไว้ ซึ่งตัวที่เขาจะปั้นในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวโกโจตัวนี้เลยเหมือนเดิมนะคะ นี่ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตัวโกโจเนี่ยเป็นตัวที่ตึงสุดนะคะในอัปเดตนี้แล้ว ไม่มีตัวไหนตึงกว่านี้แล้วนะคะ ก็เราจะมาสุ่ม buff นะคะ ให้กับตัวนี้หรือเอาง่ายๆคือปั้นตัวละครนั่นเอง แต่เราก็มีตัวสำรองมาด้วยนะคะ เผื่อว่าเราเนี่ยได้ buff รุงอันอื่นนะคะ คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเสียดาย buff รุงนะ ก็จะเอาตัวสำรองมาด้วยเผื่อเราได้ buff รุงแล้ว แต่ว่า reroll มันยังเหลือนะคะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้นะคะ เรามี reroll เท่าไหร่ทุกคน ตอนนี้นะคะเขามี reroll อยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แลกนะคะ แลกคือเอานิ้วสุคุนะนะคะ ไปแลกเนาะ นี่นิ้วอันนี้นะคะเราจะไปแลกตรงหน้า raid เลยทุกคน สามารถแลกได้ทั้งหมด ห้าสิบ อันนะคะ นี่ แล้วเขามี ห้าสิบเอ็ด อันพอดี อ่ะ เดี๋ยวแลกเลยละกันโอเคนะคะทุกคน ตอนนี้ก็แลกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ยังมีที่ยังไม่ได้รับจากเลเวลอีกนะ ก็เหลืออีกสองเวลนะคะ ที่ยังไม่ได้รับอีกประมาณ ยี่สิบ reroll เนาะ สำหรับ reroll ในเกมนี้นะคะ เป็นอะไรที่มีค่ามากๆเลยทุกคน คือมันหายากด้วยนะคะ แล้วก็เราจะสามารถรับได้จากการเล่นนะคะ นี่รับจาก quest หรือไม่ก็รับจาก pass นะคะ pass ก็เหมือนจะมีให้รับด้วย นี่เห็นไหม ซึ่งเขารับไปแล้วนะคะ ใน quest ก็อ่ะรับด้วย แล้วก็จะได้รับจากอีเวนต์นะคะทุกคน แล้วก็ใครที่มีงบหน่อยก็ต้องซื้อเอานะ สำหรับใครสายฟรีก็ค่อยๆสุ่มนะคะ อย่าสุ่มทีเดียวหมดนะ เพราะว่าอาจจะมีตัว meta อื่นๆมาก็ได้เนาะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเขามี reroll ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสาม reroll ทุกคน ถือว่าเยอะมากๆมากๆมากๆเลยแหละตอนนี้นะ buff ที่เราจะเอานะคะ ทุกคนก็คือ buff รุ้งทั้งหมดเลยนะ ขอให้ได้โมนาดสักหนึ่งตัวละกันอ่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะสุ่มหมดทั้งหมดนี่เลยนะ ถ้าได้ buff รุ้งเราก็จะเปลี่ยนตัวนะคะ ตัวแรกเลยที่เราจะสุ่มก็คือตัวนี้ อ่าตัวนี้นะคะเรา อีโวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าตัวโกโจตัวอื่นของเรานะคะ ได้ buff โมนาดแล้วก็ไป อีโว เดี๋ยวจะเอาไป อีโว ที่หลังนะคะ ขอให้โมนาดออกเหอะสองร้อยกว่า reroll เนี่ย เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะคะ อันอื่นเราก็จะไม่สนใจนะ สนใจแค่โมนาดอันเดียวเนาะ เดี๋ยวเริ่มสุ่มกันเลยนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเพราะว่านี่จะเป็นตัวแรกที่เขาสุ่มเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเขาสุ่มกระจิกกระจ้อยไปเองทุกคน อ่า เดี๋ยวเราสุ่มเลย โกโจของเรา ต้องค่อยๆสุ่มนะคะทุกคน หรือใครอยากรีบสุ่มก็ไม่เป็นไรนะ แต่เขาจะค่อยๆสุ่มเพราะว่าเผื่อมันได้นะ โอ้โห แค่ตัวแรกก็ ผ่านไปเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็สุ่มไป เกือบเกือบห้าสิบอันแล้วนะ หรือจริงๆแล้วโมนามันออกยากกว่าที่เราคิดไว้ ไม่สิต้องบอกว่าบับลุงทุกอันออกยากหรือเปล่า เฮ้ย ตอนนี้นะคะเราสุ่มไปทั้งหมด หกสิบกว่าอันแล้วนะคะทุกคนยังไม่มีบับรุ้งโผล่มาเลยนะ อันนี้คือค่อยๆสุ่มแล้วนะ บับรุ้งที่โอกาสออกน้อยที่สุดนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็โมนาดนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งโมนาดออกโคตรยากทุกคน ถ้าได้โมนาดหรือว่าอิเทเรียมมันก็ดีนะ โอเค สุ่มต่อ โอ้เริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะคะทุกคน รู้สึกเหมือนมันจะเกลือนิดๆนะคลิปนี้เนี่ย ได้เดดอายมาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห กว่าจะได้เดดอายมานี่เขาเสีย reroll ไป หนึ่งร้อยอันได้อ่ะโห เดดอายนะคะก็จะบวก สี่สิบห้า คีแล้วก็ สี่สิบห้า คี damage นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวบ้างทุกคน ได้ buff รุ้งมาแล้วหนึ่งอันนะคะ ค่อยชื่นใจหน่อยเกือบใจแป้วแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโกโจอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาเอามา อ่าเผื่อได้โมนาดนะ แต่นั้นมันไม่ได้โมนาดมันได้เดดอายมาแทนไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวสุ่มอีกตัวหนึ่งนะ ปึ๊บ ตอนนี้เราก็เหลือ reroll ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าอันนะคะ รู้สึกเหมือนจะเกลือหน่อยๆนะ แต่ Dead Eye ก็ไม่ได้แย่นะคะ โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะคะ สามเจ็ดห้า โอเคนะคะทุกคนเขาไปย้ายเซิร์ฟมานะ เผื่อเมื่อกี้เราดวงจุนเกินนะ <laughs> อ่ะ ย้ายเซิร์ฟมา ขอเปลี่ยนตัวแล้วกัน ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยห้า reroll นะคะทุกคน โมนาดต้องออกแล้วไหม คือเขาอยากได้โมนาดมากๆมากๆมากๆ เพราะว่าอัปเดตนี้นะคะ ไม่มีอะไรตึงเท่าโกโจแล้ว โอเค ปึ๊บ สุ่มกันให้หมดนี่แหละทุกคน สองร้อย reroll นะคะ ผ่านไปอีก สิบ อันนะคะทุกคน โอ้โห เหมือนไม่เห็นแบบ ไม่เห็นเงาโมนาเลยอะ แต่ต้องได้ ยังไงก็ต้องได้นะคะ ถ้าอยากได้ก็ต้องได้ ลองเปลี่ยนตัวบ้างนะคะ ไม่รู้มันเกี่ยวไหมทุกคน อีกประมาณ สี่สิบเก้า อันสุดท้ายนะคะ จะได้หรือไม่ได้ อ่ะ ค่อยๆสุ่ม อีก ยี่สิบ อันสุดท้ายนะคะ โอ้โห ถามจริงเขาจะได้เดดอายแค่ตัวเดียวเหรอ คือ เดดอายมันก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่า อยากได้โมนาดอะทุกคน ทำไมเขาไม่ได้โมนาดอะ ทำไงดี เดี๋ยวลองย้ายเซิร์ฟอีกรอบนะคะ อีก ยี่สิบ อันสุดท้ายนะคะ ทุกคนเขาก็รีเซิร์ฟรอบที่สองแล้วนะ ขอให้ได้เหอะ คือแบบจะเกลือเกินไปไหม สองร้อย reroll ได้แค่เดดอายอันเดียว อีก สิบ อันสุดท้าย อื้อหือ รู้สึกได้กลิ่นเค็มๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็สุ่มหมดไปแล้วนะคะ สำหรับ สองร้อยยี่สิบสาม reroll สิ่งที่ได้มาก็คือ buff Dead Eye นะคะ โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุด สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าไม่อยากได้เฉยๆ โอเค แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นบัฟลุงอยู่ดีนะคะ ก็ทำใจยอมรับความเจ็บปวดไปสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ได้โมนาดไปก็ยินดีด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเขา คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ซาโยนาระนะคะ